มาแล้วครับมาแล้วชุดกลั่นน้ำมันระบบ Pyrolysis ราคา 20,000 บาท 20,000 บาทประกอบไปด้วยชุดเตาน้ำมันเก่า ชุดเตาน้ำมันเก่ามีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ครับ พัดลมและชุดปรับความเร็วพัดลม ชุดเติมน้ำมัน และชุดหัวเตา 2. เตาอบ เตาอบลักษณะของการวางเตาอบนะครับให้ท่านนำอิฐบล็อก วางทั้งหมด3ด้าน ด้านละ4ก้อนนะครับ และเปิดช่องทางที่เราจะนำเตาน้ำมัน นะครับเข้าไปไว้1ด้านนะครับ ระดับความสูงนะครับจะพอดี กับความสูงของเตาน้ำมันเก่า หลังจากนั้นครับ เราจะได้ความสูงนะครับของท่อ ที่เป็นท่อแก๊สออก เพื่อส่งไปยังหอกลั่นนะครับนี่คือชุดที่3ตัวที่3ขององค์ประกอบในการกลั่นน้ำมัน นะเมื่อเราต่อท่อจากถังอบนะครับ มาที่หอกลั่นแล้วนะครับ หอกลั่นก็จะทำหน้าที่กลั่นน้ำมันนะครับ โดยน้ำมันจะแยกออกเป็น3ชั้นโดยชั้นแรกนะครับจะเป็นน้ำมันดีเซล ชั้นที่2เป็นน้ำมันก๊าซ ชั้นที่3เป็นน้ำมันเบนซิน และมีท่อทางออกนะครับทางด้านนี้เป็นแก๊สนะครับ แต่สำหรับแก๊สตัวนี้นะครับเดิมที นะเคยจุดนะครับทิ้งและมีเขม่า นะเป็นควันสร้างมลพิษปัจจุบันนี้เรานำแก๊สที่ได้ออกมาในระบบมิก และนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับในการอบพลาสติก ทำให้ไม่มีควันนะครับ 99.99% และด้านข้างนะครับยังมี อุณหภูมินะครับตัววัดอุณหภูมินะครับเพื่อบ่งชี้นะครับเรื่องของสถานะภายในถังอบว่าพลาสติกที่เรานำเข้าไปในถังนั้นอยู่ในสถานะไหนแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับองค์ประกอบ3ส่วนในราคา 20,000 บาทส่งฟรีทั่วไทยสนใจติดต่อครับ 0818034231 นะครับหรือเข้าไปดูในรายละเอียดชมรมพลังงานทดแทนกับอาจารย์natee sritong เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถกำจัดขยะในชุมชนของท่านและผลพลอยได้คือ น้ำมันนะครับในแต่ละชนิด ซึ่งน้ำมันที่ออกมานั้น จะมีคุณภาพมากน้อยขึ้นอยู่ นะครับกับ พลาสติกที่เราใส่เข้าไป เราเป็นผู้ผลิต และผู้วิจัยค้นคว้าทดลองและจำหน่าย สนใจติดต่อเข้ามากันได้นะครับมีปัญหาโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจครับผม